สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับ วันนี้ผมจะพามารู้จัก ตะเกียงแก๊สนะครับตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับซึ่งเป็นตะเกียงแก๊สตัวนี้เนี่ยนะฮะ ผมซื้อมารู้สึกจะเป็นตะเกียงแก๊สตัวแรกของผมเลยนะครับที่ซื้อมาใช้งานนะครับซึ่งจากเมื่อก่อนตอนนั้นเนี่ยนะครับ มันเริ่มมาจากว่าที่บ้านผมเนี่ยไฟดับค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต้องหาตะเกียง สักตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาใช้เวลายามไฟดับนะครับตัวนี้ผมซื้อมาประมาณสักสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นก็เลย ผ่านร้านแก๊สนะครับก็เลยไปสะดุดตา ก็เห็นตะเกียงตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เออมันใช้กับถังปิกนิกนะครับก็เลยลองซื้อหามาใช้ดู ก็เดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆนะครับว่ามันน่าใช้ยังไงมีข้อด้อยข้อดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ผมไปซื้อเคสมานะครับเคส เคสกล่องมาแบบนี้นะครับสำหรับอะไรสำหรับใส่ให้ป้องกันตะเกียงมันแตกนะครับ ซื้อเพิ่มอันนี้ซื้อเพิ่มนะครับ แกะออกมาให้ดูก่อนหน้าตาตะเกียงเป็นแบบไหน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีใช้ไส้เดียวนะครับเห็นตรงที่มันเป็นเป็นตัวโค้งมันไหมนะครับ ไส้เดียวตัวโครงเป็นโครงสแตนเลสนะครับโครงสแตนเลสทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวฝาตัวโครงนะครับแล้วก็มีอยู่ จุดเดียวที่เป็นเหล็กก็คือที่หิ้วมันอย่างนี้นะครับ ที่หิ้วมันจะเป็นเหล็กนะครับเพราะว่าสนิมมันขึ้นแต่ส่วนอื่นยังอยู่ดีอยู่นะครับแล้วก็พวกระบบวาล์วระบบข้อต่ออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับมันก็จะต่อกับถังปิกนิกแบบนี้นะครับนี่นะฮะ ท่านก็แค่เอาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเกลียวขันล็อกไว้ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้ตะเกียงใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้กับไส้ธรรมดาทั่วไปนะครับไส้ธรรมดาทั่วไป เป็นไส้เดียวนะครับใช้ไส้ประมาณสักห้าร้อยแรงก็ได้นะครับก็จะสะดวกดีนะครับวิธีการถอดประกอบมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงแต่ท่านเอา ตัวที่แขวนออกนะครับเปิดฝามันออกนะครับ แล้วก็ถอดโป๊ะออก ท่านก็สามารถที่จะผูกไส้ได้แล้วนะครับผูกไส้พร้อมที่จะจุด ตัวนี้มันจะมีข้อเสียก็คือตรงระบบวาล์วมันนะครับเพราะว่ามันไม่มีวาล์วในตัวนะครับมันต้องใช้วาล์วของถังปิกนิกนะครับเอามาใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเร่งหรี่ ไฟมันจะแรงเกินไปแล้วก็จะทำให้ไส้นะครับมันหลุดแบบนี้ นี่ไส้มันหลุดลงมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ถ้าเราเร่งแรงมากเกินไปโป๊ะ มันจะแตกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ท่านจุดแรกๆท่านต้องค่อยๆหลีนะครับแล้วก็อย่าหลีแรงมากเกินไป มันจะทำให้โป๊ะและไส้มันทะลุนะครับแล้วก็จะแตกก็จะมีข้อเสียแค่อย่างเดียวแค่นี้เองนะครับอย่างอื่นก็ใช้งานง่ายนะครับไม่มีอะไรเปิดแล้วก็จุดก็ใช้งานได้เลย ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูส่วนประกอบคร่าวๆของมันนะครับ เมื่อกี้ผม ถอดฝามันออกมาแล้วนะครับก็จะมีหูหิ้ว แบบนี้นะครับที่เห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นหูหิ้วมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาบนมันนะครับแบบที่เห็นนี่ไว้ปิดข้างบนนะครับเป็นสแตนเลสนะครับปั๊มอย่างหนาเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ก็จะเป็นโป๊ะนะครับโป๊ะโป๊ะตัวนี้จะไซส์เท่ากับตัวโคแมน อ่าสองเก้าห้านะสองเก้าห้า สองเก้าศูนย์รุ่นใหญ่นะครับหรือแม้แต่สองสองศูนย์ จะ ใกล้เคียงกันมากนะครับหรือถ้าท่านไม่มี โป๊ะโคแมนท่านก็สามารถที่จะใช้โป๊ะตัวนี้แทนได้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาดูตัวที่เป็น โครงมันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวท่อมันนะฮะท่อมันจะเป็นทองเหลืองนะครับ ขึ้นมาแล้วก็เป็นฝักบัวไอ้ตัวนี้จะเป็นไส้เดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ง่ายๆอย่างนี้เองนะครับไม่มีอะไรเราก็ผูกไส้ตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วเราก็จุดได้เลยเวลาเปิดเราก็เปิดวาล์วตัวนี้นะครับวาล์วของถังแก๊สปิกนิกนะครับก็ไม่มีอะไร นะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนะเวลาขู่ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ แต่แต่ว่าเวลาใช้ใช้งานท่านต้องค่อยๆเปิดวาล์วนะครับถ้าเปิดแรงอะโป๊ะจะแตกนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้คำนวณตัวเรื่องของการจ่ายพลังงานแก๊สออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆพยายามอย่าเร่งแรงมากนะครับ ก็จะมีข้อเสียตรงนี้นะครับที่เป็นข้อเสียหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวผมจะพามาผูกไส้ นะครับแล้วก็จะมาลองจุดดูว่าแสงมันสว่างแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะพามาผูกไส้นะครับ ไส้ ตะเกียงนะครับตัวนี้จะเป็นไส้ขนาดไซส์ห้าร้อยแรงนะครับตามที่เห็นนะครับไส้จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็ยาว วิธีการผูกก็ไม่ยากนะครับผูก ถนัดเงื่อนไหนก็ผูกเงื่อนนั้นได้เลยนะครับ ก็ผูกเข้าไป นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ไส้มันแตกเลยต้องผูกไส้ใหม่นะครับ ผูกเสร็จแล้วเราต้องเผาไส้ใหม่แล้วเดี๋ยวเขาจะมาค่อยมาดูกันว่ามันสว่างแค่ไหน นะครับสำหรับไส้ยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไส้สี ไส้เวลาเผาเสร็จแล้วนะครับเวลานี้จะให้แสงออกสีขาวนะครับ ราคาไม่แพงมากไส้ตัวนี้ ถือว่าใช้ดีนะครับตัวนี้ อ่าผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดไส้ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเผาไส้กันนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สช่วยนิดนึง รอสักครู่ นะครับ นี่ โอเคครับตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเผาไส้เสร็จแล้วแล้วก็ จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าไส้ จะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ความสว่างมีมาก นะครับตัวตะเกียงสว่างมากๆเลยนะครับเราก็สามารถที่จะประกอบเข้าไปได้แล้วนะครับตอนนี้ ประกอบก็ไม่มีอะไรก็ปิดฝาเข้าไปแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ใส่โป๊ะนะครับเพราะว่ากลัวโป๊ะแตกนะครับ ใส่ฝาเข้าไป ร้อนนิดนึง อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนดีกว่า นะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ก็สามารถที่จะให้แสงสว่างได้ในยามค่ำคืนราคาประหยัดนะครับแก๊สหาซื้อได้ง่ายนะครับถ้าใช้กับแก๊สปิกนิกท่านไม่ต้องไปเติมให้เสียเวลานะครับท่านก็เพียงแต่เอาไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับจ่ายตังก็สามารถที่จะ ไปต่อได้เลยนะครับหาง่ายใช้ได้นานแล้วก็ให้แสงสว่างที่ดีมากเดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่มืดแล้วนะครับว่ามันสว่างมากน้อยแค่ไหน สว่างมากๆเลยครับ ให้แสงกำลังดีเลยนะครับประมาณสักแคมป์ประมาณสักสี่คนนะครับผมว่าเยี่ยมเลยนะครับ กำลังแสงนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ครับก็จะเห็นนะครับว่า ตะเกียงตัวนี้นะครับให้แสงสว่างที่สว่างนะครับราคาไม่แพงมากนะครับ จะเห็นแสงแล้วนะครับว่าเหมาะสำหรับไปแคมป์นะครับอาจจะใหญ่สักนิดนึงนะครับถ้าใช้กระถังปิกนิกนะครับ แต่ถือว่า สำหรับท่านที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องยี่ห้อแล้วก็อยากจะหาตะเกียงที่ใช้งานง่ายนะครับ ให้แสงสว่างได้ดี ก็ลองดูนะครับว่าตะเกียงแก๊สปิกนิกตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับชาวแคมป์นะครับไว้เวลาพกติดออกแคมป์นะครับนอกจากนั้นแล้วเวลาท่านไป ใช้ตะเกียงเสร็จนะครับท่านพกหัวเตาไปด้วย จะเห็นว่า ตะเกียงแก๊สเนี่ยนะครับตัวนี้ที่เป็นแก๊สปิกนิกให้ความสว่างได้ดีนะครับแล้วก็ราคาตะเกียงไม่แพงมากนะครับราคาประหยัดอะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ เวลามันเสียอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันไม่เสียนะผมใช้มายังไม่เคยเสียเลยนะครับ แล้วก็ใช้กับถังแก๊สปิกนิกบ้านนะครับก็คือ ท่านก็ใช้กับถังสี่กิโลก็ได้นะครับขอให้เป็นเกลียวปิกนิกนะครับ แก๊สหาง่ายนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมเองนะครับหนึ่งถังใช้ได้นานมากๆนะครับสำหรับออกแคมป์แล้วก็สำหรับท่านที่ไปออกแคมป์ถ้าท่านพกหัวเตา หัวตะเกียงไปแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะพกหัวเตาไปได้นะครับก็คือใช้หัวเตาทำอาหารนะครับเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตะเกียงให้แสงสว่างในยามค่ำคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตะเกียงอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ อาจจะมีน้ำหนักสักนิดเวลาพกพานะครับแต่นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะครับกด
วันนี้ขอลาไปก่อน
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ